ชื่อตอมแมลงวัน โลกมันพลิกพัน แมลงวันถูกตอม
ตายเป็นเด็กคนใช้ที่เคยมาทำงานที่บ้านเรานะ
แมลง
น้อง
นางมะขินเดินเข้าออกในบ้านแบบอั้นเป็นภัยไผ
ชายหนุ่มที่ล้วนมีส่วนร่วมในการสร้างความสยองในชัตเตอร์กดติดวิญญาณ แฝดและโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาต มักสร้างฉากสยองเขย่าขวัญผู้คนในโรงภาพยนตร์ ถนัดเขียนบทผีสิ่งลี้ลับ ทั้งยังมีรางวัลการันตีฝีมือมาตั้งแต่สมัยเป็นนักศึกษา เป็นเพื่อนร่วมรุ่นกับมะเดี่ยวชูเกียรติศักดิ์วีรกุลในรั้วจุฬาครั้งนี้เขาปลุกตำนานลัดดาแลนด์เรื่องจริงชวนขนหัวลุกขึ้นมาบนแผ่นฟิล์มอีกครั้ง โสพลศักดาพิสิทธิ์ผู้กำกับภาพยนตร์ลัดดาแลนด์
สวัสดีครับคุณโสพลครับ
สวัสดีครับคุณโสพลสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะ
อ้าวเลยโสพลเจอกันสองโสพลเลย นะฮะ
อย่าเปรียบเทียบหน้านะครับไม่ควรทำ
คุณโสพลเป็นผู้กำกับหนังเรื่องนี้แหละฮะ
ครับผมใช่ครับ
เขียนบทเองด้วย
ครับแต่ว่ามีพี่เอโสภณาอีกคนหนึ่งมาช่วยเขียนสองคนฮะ
มาจากเรื่องจริง
มาจากตำนานจริงๆมากกว่าครับเพราะว่าเรื่องจริงจริงๆเนี่ยเขาเป็นสวนสาธารณะที่เป็นสวนกับเป็นสวนที่ให้คนเข้าชม แต่ว่าเรื่องราวที่เราในเน็ตเนี่ยจะเป็นพูดถึงเรื่องของหมู่บ้านที่เป็นอาถรรพ์อะไรเงี้ยก็หยิบจากเรื่องหมู่บ้านนั้นมาทำ
หมู่บ้านเลยเหรอฮะ
ครับ
โอ้
เดี๋ยวนะภาพที่เห็นนี่คือภาพจริงป่ะคะ
นี่เลยเหรอครับ
อันนี้คือภาพจริงที่เป็นสวนฮะ
อุ้ย นี่ก็ภาพจริงเหรอฮะ
ฮะ
ชื่อลัดดาแลนด์มีจริงๆไหมคะ
นี่คือ
คือที่เป็นสวนมีจริงๆแต่เป็นหมู่บ้านไม่มีฮะ
และนี่คืออยู่ในสวนเหมือนกันเหรอครับ
อ๋อ
ใช่ฮะมันจะมีพวกรีสอร์ทมีอะไรเงี้ยครับ
อ๋อ
เดี๋ยวเราจะเห็นภาพอะไรไหมเนี่ย
เป็นสวน อะไรพี่กนก
ห้องน้ำร้างเฉยๆไม่มีอะไรพี่กนก
เป็นเอาถามไม่ถูกแล้วเนี่ย
มันเป็นคราบเลือด
นี่ไงลัดดาแลนด์นี่ไงลัดดาแลนด์
นี่ คือเป็นสวนไปพักผ่อนหย่อนใจ
ใช่ครับ
มีที่อยู่อาศัยเป็นรีสอร์ทเหรอคะในนั้น
เหมือนกับเป็นที่พักของเจ้าของกับพวกคนงานแล้วเหมือนเขามีรีสอร์ทอยู่3-4หลังเลยที่อ่านมานะครับ
ค่ะแต่ว่าไม่ได้มีบ้านคนไม่ใช่หมู่บ้านแต่ในหนังนั้นเป็นหมู่บ้านชื่อลัดดาแลนด์
ครับ ไม่มีฮะ ใช่
ค่ะซึ่งอันนี้ตำนานเกิดนานยังคะ
มี sound effect ประกอบแล้ว
พี่กนก
อย่าบิ้วสิอย่าบิ้ว
โอ้ย
ผมเปล่าเลย
พอแล้ว
ชัดเลยอ่ะชัดเลยเมื่อกี้ชัดเลย
จริงๆเฮ้ย
ภูมิกับก็หน่ายแล้วเนี่ย
ผู้กำกับก็ไม่ใช่ไม่กลัวนะครับผู้กำกับก็เป็นคนกลัวผีนะครับ
คุยกับเขาหน่อยสิเฮ้ย
แล้วจริงๆอันนี้เรื่องนี้คือนานแล้วเหรอคะ
ก็ คือผมได้ยินเรื่องนี้มาก่อนที่ผมว่านานกว่าผมเกิดอีกนะฮะเพราะเขาปิดตัวไปตั้งแต่30กว่าปีที่แล้วอะไรเงี้ยครับ
คุณอายุเท่าไหร่คุณโสพลคุณอายุเท่าไหร่คุณพูดอย่างเงี้ย
ผม 30ครับ
อ๋อแล้วปิด
ไปโกรธอะไรเขาเนี่ย
ตัวไป30 กว่าปีแล้วเหรอ
อ่าฮะ
โอ้โห
อ๋อเหรอคะ
แล้วยังไงฮะคุณโสพลไป ไปปิ๊งไปชอบอะไรกับเรื่องนี้
อืมก็จริงๆโปรเจกต์นี้พี่เก้งกับพี่วันที่เป็นโปรดิวเซอร์ครับผมเขาไปฟังได้ยินชื่อนี้ขึ้นมาก็เกิดสนใจ ก็เลยลองให้พัฒนาเป็นบทดูอะไรเงี้ยครับก็เลยสนใจเกี่ยวกับเรื่องของหมู่บ้านที่แบบปกติหนังผีมันจะเกี่ยวกับบ้านผีสิงเกี่ยวกับโรงงานเกี่ยวกับคฤหาสน์แต่นี่แบบเป็นหมู่บ้านนะที่แบบเป็น
อ่า ใช่ใช่ใช่
ทั้งหมู่บ้านเลยเหรอแต่มันคงจะมาจากบ้านหลังหนึ่งใช่ไหม
เรื่องที่กว้าง ครับ เริ่มจากบ้านหลังหนึ่งฮะ
อ๋อแล้วก็เลยล่ำลือกันไปทั้งหมู่บ้าน
ใช่ ครับ
หรือว่ามันเริ่มจากบ้านหลังหนึ่งแล้วทำให้ในหมู่บ้านนั้นน่ะคนทยอยย้ายออกย้ายออกจนกลายเป็นหมู่บ้านร้างอย่างนั้นหรือเปล่า
ครับใช่ฮะ อืม
แล้วทำไมคุณเก้งหรือว่าทำไม GTS เขาต้องเลือกคุณมา ทำไมเขามีพล็อตนี้ทำไมเขาไม่ให้คนอื่นทำทำไมต้องเป็นคุณ
อืม
ก็หน้าอย่างนี้จะกำกับหนังอะไรล่ะ
ทำไมต้องเป็นคุณ
ออกแนวน่ากลัว
เขาก็
ไม่หน้าตาเขาก็ไม่ได้ดูน่ากลัวนะ
อะไรเงี้ย อา
ไม่
ครับขอบคุณครับ
ถ้าเกิดแบบ
ขอบคุณครับ
สมมติไอ้ป๋องมันอยู่ค่ายนี้ให้ป๋องทำว่าไปอย่างแต่หน้าคุณก็ดูแบบ
ป๋องกพล
อย่าไปพาดพิงคนอื่นเขา
ไม่แต่ว่า
ทำไมป๋องภาพผีแล้วจะมีอะไร
เดี๋ยวนะคะนี่คุณโสพลเป็น 1 ใน
ครับ
2ผู้กำกับชัตเตอร์ใช่ไหมคะ
อ๋อไม่ใช่ครับคือ
อ้าว
เป็น
ผมเป็นคนเขียนบทครับตอน
คนเขียนบท
อ๋อคนเขียนบท
ใช่
อืม
แล้วเป็นไงชัตเตอร์ดังไหม
อา
แฟดดังไหม
ก็ดีครับครับ
เออก็ดีพูดว่าดัง
คุณโสพล
อ๋อ
สิ
เคยกำกับหนังไหม
ดังครับ ก็กำกับเรื่องแรกเรื่องโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตเรื่องที่แล้วใช่
อ๋อ ก็หนังผีแต่ว่าร่วมเขียนบทกับเขามาตลอด
ครับ ครับใช่ครับ
4 แพร่ง 5 แพร่ง
ครับ
ก็ด้วยเขาก็เลยให้คุณหรือว่าคุณไปขอ
หนัง
อาจจะคลุกคลีมานานนะเรื่องผีๆอะไรเงี้ย
ผีอย่างเดียวเลยล้วนๆเลย
อา ครับ
แล้วเวลาทำเรื่องนี้ตอนที่ทำเรื่องนี้ต้องลงไปที่สถานที่จริงไหม
อืม
ก็เคยไปโฉบๆเฉียวๆดูบ้างครับยังไม่เคยเข้าไปข้างในจริง
ไม่แน่จริงอะเด้
จริงๆ
ๆอา
จริงๆ
เจอของจริงอาจจะไม่กล้าครับ
ถ้าเป็น จริงๆแล้วเป็นคนทำไมชอบเรื่องแบบนี้ ทำไมเขียนบทเขียนอะไรผมอ่านประวัติคุณก็เป็นคนชอบเรื่องสยองสยองแบบนี้ทำไมฮะ
อืม ครับก็อาจจะเพราะว่าเป็นคนกลัวมั้งครับก็เลยแบบว่าเหมือนกับอาจจะมีวัตถุดิบทางด้านนี้เยอะกว่าคนอื่นนิดหนึ่งอะไรเงี้ย
เคยเจอไหมฮะ
แต่คนที่ตาย
เคยเกือบๆจะเจอครับ
คนใช้
เกือบจะเจอด้วยอ่ะแล้วทำไมไม่เจอทำไมแค่เกือบทำไมไม่เจอ
<chuckles> ก็ คือเหมือนพอคนที่แบบอาจจะรู้ทางมั้งครับพอเริ่มจะมาอะไรเงี้ยจะแบบจะไม่ค่อยอยู่รอให้เขาหลอกอะครับ
ชิงก่อน
ชิ่งก่อนครับ
รู้ทางผีด้วยอ่ะจอมขวัญ
โอ้โห
ก็ถึงใช้คำว่าโฉบไงคือไปดูสถานที่แต่โฉบไม่ได้เข้าไป
อ๋อ
อื
อะฮะ
ม
ผมดูตัวอย่างเรื่องนี้แล้วน่ากลัวมาก
เอาหน้าดิฉันออกแต่ค่ะเดี๋ยวจะแยกออกระหว่างอันไหนผีในหนังกับอันไหนตัวจริงนะคะ
เข้าฉายเมื่อไหร่ฮะคุณโสพล
เข้าฉาย28เมษาครับ
วันพฤหัสนี้
วันพฤหัสนี้ครับ
วันพฤหัสบดีนี้
พฤหัสบดีนี้ค่ะ
ใช่
มีคนก็สงสัยว่าคุณพระเอกของเรื่องนางเอกของเรื่องคุณป๊อกกับคุณก้องเนี่ยปกติเล่นหนังใหญ่น้อยมาก
ครับ อะฮะ
ทำไมถึงมาเล่นเรื่องนี้เขาชอบเขาสนใจตรงไหนคุยยังไง
ก็เชิญเขามาลองมาอ่านบทดูอะครับผม
อืม
ลองมาคุยดูแล้วเออเขาชอบก็เลยแบบว่าตัดสินใจยอมเล่นตั้งแต่วันแรกเลยครับ
สองคนนี้เล่นละครโทรทัศน์เยอะเล่นละครโทรทัศน์กับเล่นหนังเนี่ยมันต่างกันไหมวิธีการเล่นศิลปะของมันมันต่างกันไหม
ใช่ ก็ต่างกันเหมือนกันครับเพราะโทรทัศน์เนี่ยจอมันเล็กใช่ไหมครับต้องเล่นให้ชัดฉะนั้นเนี่ยเวลาเล่นก็จะอาจจะมีหลายจังหวะนิดหนึ่งในการเล่นเพราะเผื่อคนดูกำลังก้มหน้าก้มตารีดผ้าอยู่อะไรเงี้ย
อืม อืมอืมอืม
แต่ว่าพอเป็นหนังเนี่ยจอมันใหญ่มากครับคือบางทีแค่ทำหน้านิ่งๆบางทีมันก็เห็น
อืม สื่อแล้ว
สื่อแล้วอะไรเงี้ย
เล่นน้อยกว่า
ใช่ครับ
นะประวัติคุณโสพลนี่คือเขียนบทมาตั้งแต่ชัตเตอร์ใช่ไหมคะแฝดสี่แพร่งห้าแพร่งโปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตแต่กำกับจริงเนี่ยเริ่มที่โปรแกรมหน้าวิญญาณอาฆาตใช่ไหมคะแล้วก็อันนี้กำกับเรื่องที่สองเหรอคะ
ครับ ครับ ใช่ครับ ใช่ครับ
ค่ะแล้วคาดว่าผลตอบรับ สำหรับคนที่โอ้โหเห็นชื่อโอ้โหเขียนมาตั้งแต่ชัตเตอร์แล้วคนติดชัตเตอร์ใช่ไหม
อ่าฮะ
ยังไงคะเรื่องนี้อันไหนน่ากลัวกันเขียนบทเอง
ก็จริงๆในส่วนตัวผมก็กลัวทุกเรื่องอะนะฮะ
เฮ้ยเป็นคนยังไงเนี่ยเขียนเองแล้วก็กลัวของตัวเองเนี่ย
อาจจะคนละทางกับชัตเตอร์ที่ว่าเหมือนกับเรื่องนี้อาจจะมีความแบบความเป็นเรื่องของชีวิตครอบครัวมากขึ้นที่เข้มข้นขึ้นอะไรอย่างเงี้ยฮะ
อืม
ก็มันอาจจะเป็นความรู้สึกหนึ่งของการดูหนังผีที่ไม่ใช่แค่แบบมากลัวอย่างเดียวอะไรเงี้ยอาจจะสนุกสนานไปกับเรื่องด้วยอะไรเงี้ย
อืม
อืม
ครับ
หักมุมไหม
อันนี้ต้องลองไปดูครับ
เอาอย่างนี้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 ง่ายๆเลยจบยังไง
เฮ้ย
เฮ้ย
จบง่ายๆนะฮะ
อ่ะ
ไม่ได้สิ
ก็อยากรู้เร็วๆอ่ะ <laughs> ไม่ได้เหรอ
คือ